สบายดีเงินดีตอนรับก็ซู้อสองน้องตุกสาวแล้วสนุชนี้วันนี้น้องตุกมาเลาะตลาดเด้อนี่ข้าวข้าวกันน้อยข้าวเลาะเท่าเด้อรอข้าวเลาะเท่าเด้อเลาซ่อมพันมีข้าวเม้อหรอโอ้เด้เด้ข้าวเม่อข้าวเม่อ ข,ข่าวคายหอมข่าวไปหน่อยเด้อคอมเมนรถเถอะเด้อรถซาสามรถซาสามพันหอมเลยหอมขอม้ขาวหอมเอ๋ข่าวไปหน่อยเม็ดน้อยๆนะนี่ขวนเม็ดปมๆเม,ม็ดปมๆน้อยๆแต่เขาไปเลาะตลาดก่อนเขาเตารียมการเลยปะ สื่อตลาดมา่งอะนี่เนีย่ยอะเชื่อชสัญญาหรอะสัญญาตลาดสัญญาตลาดเนี่ยตงก็จากสำนักงานเยอะบริษัทิบีกุ๊บจำกัดกัมาเขาสื่อตปเพื่อนสื่อเนม่งสโตู้สุขล่อมหอมไปเดี๋ยวหาเป็นละบังคับกินซ่ซีหมูกันอ่ะ

mùa lạc kasih bằng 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 nắng, bằng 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 luôn là bằng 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 ออเล่อาบน้ำกันป่ะอาบน้ำโอเล่โอเล่หอมหอมเออเร็เชี่นมาขายซาลาเปา ตอนตอนนลวงตุกเฮียนมาถ่ายมนมนงตุกก็มาขายผักลเลยหลวงเทียนแล้วก็มาขายผักโอ้จวงนี่มีนอสันจวงนี่มีนอสันแล้วก็มาแครงหนุนนอสันนี่ก็มันก็นจะออกตามฤดูกาลของมันถ้าบบเ,นเมเนย่ามหรือบบเมนฤดูมันก็นจะบบมีเด็ทุกคนแล้วก็ถือแบบเป็นนอนหรือแบบเป็นเครื่องของที่ออก มาขายเนื้อสวกตามมาดูการานะทำไมถึออกตามมาดูการตระเซบน้อ,นอยๆช่วงนี้ก็ม่นอ้อยล้านเลยมีแต่ของบอเบตาเซ็บม่นี้อาจิะเพื่อบานเพื่อบานเพื่อบานตอนกหอยใช้แล้วไหมใช้เลยเตรงหอยมาเลย

แอวทีน้ามมันมม่เไปเดนะเอาไว้อเป็นลูกเ่อาน้องอ่ะอันนี้ได้นะปลาคอปลาคออันนี้นอหดือนอไรนอไร ทุกคนค้อมค้อมนั่นบ่ได้มาเลาะตลาดช่งนี้มีประกาศอ,อน้อนแล้วเนาะให้คุณนีณ่ยเร,ริ่มขาวซู่ฤดูหนาวเกิดขอแบบปลายฝนต้นหนาวนะตากได้น้ำาท่วมมาฮะกับเมื่อมืนี้แหละตลาด เรสีมักกีเห็นไ่มมักนี้อยู่กับเราอ๋อพันน้อยอันชิพพันเองต้องมีเยอะเหมือนกนนั่งสัตว์โอ้โหจังหวะจี๊ดชอบตัวนี้จี๊ดชอบตัวนี้จี๊ อาหารตามฤดูการสวงปลายฝนต้นหนาวก็เริ่มออกมีเห็นๆเลยทุกคนมีแต่แนวแบบขายแบบแนวเป็นตระซิบราคาเบิงเง้งในอยากแล้วก็เป็นส่วงฤดรุน่นจึงได้กินอองเนาะทุกนคเนเนาะสิเป็นผักเป็นโนอาหารตามฤดูกาลปละุดปละุดปละุด ไม่คาน้อยไม่คาดน้อยใครกบอไอ่เป่าว่าข้ว้นวเข้ว่้าเด้เว kind of mm ่า hmm. ข um, ้าวล้วเปลว่าาเ่าเลเล่

ตรงนี้เห็นน่อร้อยหลายหลายทกคนตัวน่อร้อยมันก็จะแอบยูผักเหง้าของลนางสีนี้อ่ามพ่อปลาเชียงขวางสักนิดนนะเนี่ยกินบุเม็ดก็สืมักปีเหอะเมทายไอ้น้องมีทุกคน จะเปีย่ปุ่นนีตู้ข้าด้วยนึงบาสีอันนี้เลยไม่หาท่านอันนี้แหละหาานบางม่ก็หลาหลายอันนี้มันเพ่มนอยเอมโอคนท่านท่านค่ะอันนี้กหวานเยอันนี้ดีหอ้ยแม่อันคูโตดูาิ นกน่อยสิบเจนเปแปะสิบพันเมื่อกี้ได้กฮารดีไว้คนหูเต็มเออเขาลบหัวเทียงตัวแย่เขาอยู่อัพเตอร์เอาลูกเมลัยเขาเละคือตัวแย่อยู่เขาไปลบเมลัย ไม่ใช่แม่เน่ยเตยงเรานั้นนี่คุณแม่ก็ได้ซอกกันนี่ก็ได้หามากเลยแม่ลนเนาะยอมล้วเนาะ้เชื่อเียวเลยจังแนเงินน่ะไแล้วยอมแจะเห็นนืรจะได้เงินเนาะไม่มีแม้จเงินแม่เไม่สนไม่แปดสาพันกิบสามคลอ ทุกคนเนี่ยนะคะเอกจากตลาดแล้วเนะาะจ้นาลตลาดมาชันดีที่บัตริจ้าจะเสียนเดียว,ยยยวของกินเนาะทุกคนเนาะแล้วจา้านำถั่วมาีนแห้งอันด้วยก็แรงเนาะอ่าแม้แต่ทักักกองหนึ่งยัง10,000จกีบลยงคนกองหนึ่ง อประมาณเอ่อซาวสาวบาทกองละซาวบาทแพงม้กนะทุกคนวันนี้เราไปตลาดมาคือส่วงนี้อ่าเป็นฤดูของนอนลอยเนาะทุกคนเนะาะบดีร้อยไปมานเป็นสื่นอนอได้ทุกคนนอนหลอยจะเป็นนอนน้อยเท่านี้ก่อ,ยอยนเีแหละทุกคนแล้วก็ส่วงนี้จะมีลายลาย แล้วก็เริ่มมีโนอที่แบบว่าออกตามฤดูการสวงไปผลต้นหนาวก็จะมีทางซ้าเหนือเสียงขวางทางเขตผักเหนือน่าจะมีเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านงน้องตุ๊กกับ่หูเพราะว่าเคยเห็นแต่เสียงขวางเสนอจะเป็นนอตสันเนาะทุกคนนอตสันอ่าน้สันแล้วก็น้ตร้อยสวงนี่นะแล้วก็สวงนี่ก็จะมีมักทัวเมียนเื่งเื่งปลูกผังตามฤดูการเลยว่ะ จะเป็นเขื่องทีพื่นนำมาขายเนื้อสวงนีสวงที่ป้ายผลต้นหนาวสวงที่เกิดจะถึงฤดูของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองเนาะเก็บเกี่ยวผลผลิตอ่ะจากทุ่งน้าจากไห่เนาะทุกคนเนาะเศนเอ่อมักทั่วมักแตงแต่มักแตงส้วงนียังบ่เห็นเดเพราะว่ามักแตงส้วงนีอาจจะมีมักแตงแก้มักแตงอะไรนั่นนะน้องตุกงยังบ่เห็นเนาะแต่สําหรับ มักทัวสวงนี่คือหลายทุกคนไปถามไมเซียว่ามาขายเนื้อมาขายมักทัว่วสะวะ่ามาหลายโอ้แต่ว่าขายมิดครึ่งนึ่งลสะสบายังยังครึ่งหน่อยและสวงนี่ตัดป้าก,ก็หลายเด้อทุกคนเพราะบ่าอ่าเขาจะไปใส่มองใส่กลับตัวนกตัวหนูเราทุกคนเนาะสวงนี่จะหลายเออสวงนี่จะหลายเพราะตัวนกตัวหน,วนูมันก็นจะมากินเข่าอยู่เนื้อเนื้อหายเนื่น ทีเขาปลูกอะไรทุกคนเพราะาว่าส่วงนี้เขาก็จะเริ่มเกี่ยวเขาไห้เนาะเกี่ยวเขาไห้เขาหน้าบางส่วนแต่สําหรับหน้าน้องตุ๊กยังบทันเป็นเกี่ยวเด้อทุกคนเด้ออ่าน้องตุ๊กกะทาเกี่ยวเขาเกี่ยวหนามมันเด้อแล้วน้องตุ๊กกะสิไปเลาะไปเที่ยวบันน้นนะทุกคนเฮ็ดเบียกอย่างเงี้มันแล้วเมื่ออยู่เฮือนละกสิไปเลาะไปเที่ยวล่ะแต่หลังจากที่เก็บกูเปลลปูกจาก หน้าเราคือเขา่าเ,เก็บเกี่ยวเข่าแล้วแล้วก็น่าจะลืมเฮ็ดสวนส่วนวนี่ลังจากน้าถ่วมไปแล้วก็สินค้านี่ก็แพงแพงเข่าก็แพงเลอทุกคนเขาเ่ามือโลนึงสาวสามพันส่วนนี่ถือว่าแพงเลยทุกคนแล้วก็อีกต่อปปอีกต่อหน้านี้อาจจะแพงเนาะเพราะว่าอยู่เมืองสําเหนือเฮา เจอภัยพิบัติคือภัยพิบัติน้ำท่วมมันเองเนาะอุทกภัาายน้ำท่วมกับลูุกมากใหม่เขากระเสียหายหนักพอสมควรเนาะทุกคนคือบ้านน้องตุ๊กกระเสียหายหนักเนาะวู้วววปีนี้จะมีเขากินโบแต่ว่ามันก็มีวนที่แบบว่าอ่ามันหน้าน้องตุ๊กอาจจะบทวมหลายคีดดินอาจจะบ่มาอย อทมนาทุมเขาเนาะบางเจ้านี่คือบ่มีเลยแต่ทุกคนขี้ดินมาทมหน้าทุมเขาหมดเลยก็ปีโอไปนี่อาจจะสินค้าอาจจะแพงเลยทุกคนแพงหลายขึ้นอ่านี้เหนี้ก้อนนำถ่วมผักบงผักกระเนินยังกองหาพันเลยทุกคนหาพันกีบแต่มื่อนี่น้องตุ๊ก หลังจากนำถว่วน้องตุ๊กฮากไปละตลาดมือนี่ก็คือสินค้าทุกอย่างแพงขึ้นแหงหลายเนาะทุกคนสนหีหมูเมื่อก้อนหมูหลาดน,นี่ก็ถือว่าลดแปดิบเนะเาะอ่าหมูพันธหลือหมูอันสีเป็นขาสีขาวเนาะทุกคนทีคนสีขาวก็จะขายลดเจ็ดสิเจ็ดบหกสแล้วกับหมูหลาด หมูหลาดหมูดำขนาดจะขายลบแปดสิบแต่มื่อวไปซื้อคือหมูหลาดหมูดำฮันโลเก่าสิบค่ะว่าสินนีๆดีงามๆได้เิ็นก็นจะขายโลละแสนเนาะทุกคนก็ถือว่าแพงหลายทุกคนก็หลายอันหลายยางเพราะว่าคนเท่าได้รับผลกระทบค่อนคางหลายเนาะก็เห็ดเธอสินค้าอยู่เนื้อตามถ่องตลาดได้ขยับขยายรายคาแพงขึ้นเนาะทุกคนคือเฮาเสื่อน เต้าหู้ที่มันเป็นเป็นเปียงหาทุกคนเมื่อก่อนเคยสื่อหาพันเดี๋ยวนี้ขายตอนละสิบพันละเดิอทุกคนโคตรแพงน้องตุ๊กปกาาชิย่างเลาะตลาดเลยทุกคนหลังจากนำถ่วมมานีหากลับไปมือนี่แหละทุกคนชื่อว่าอันนี้ก็คือขึอ้นแห้งแพงหลายเราทุกคนเนาะแม้แต่ผักหอมแม้แต่อทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องคองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคนเพราะว่า คนเฮาได้่ัฮะผลกระทบจากภัยวิวัติแล้วเครื่องของเสียหายมันก็อาจจะให้เธอสินค้าทุกอย่างถันขนยับขยายราคาขึ้นเนาะเพราะว่าหลายคนหลายคนบม่มีแต่หน่อยคนที่มีที่จะมาขายหนาะทุกคนก็เลยให้เธอสินค้าขนมันแพงแล้วก็คนที่ไปสื่อเดี๋ยวนี้มันนะคนที่ไปซื่อก็จ่ายเงินหลายได้สินค้านหน่อยเนาะทุกคน คือมอนีน้องตุ๊กไปตลาดไปซื้อแข่พักหอมซื้อพักซื้อซื้อใหม่แปลกทุกคนหูจักใหม่แปลกบอกเปลือกต้นสนนะนะเปลือกต้นสนหรือว่าหากต้นสนที่ใบเอาที่ใบมาอ้อยไฟนะนะทุกคน,นสั่งขายการเป็นโลเออสั่งขายกันเป็นโลต้นไม้แล้วนั่นสั่งขายการเป็นโลโลหนึ่งเมื่อกี้ไปสัง่งคือโลโลนึงสามพันบอก ิ่นเ็ดเป็นมัดเป็นมัดมาขายสาลาพันสาลาพันกีบทุกคป้าโคตรแพงเลยเมื่อก่อนในสมันั้นนะหาหวกพันแต่เดี๋ยวนี้โอ้ย่อยากสีซบ่าวเลยทุกคนแม่่าก็จนยอมเนาะแม่่าก็จนยอมว่าเออบุหูว่าสียเอาเนื้อมาขายแล้วบุหูว่เสียเอามาขายเนี่ยเดี๋ยวเเหอได้เงินเนาะทุกคนคือเปืองใหม่แบบนั้นตอนฮาสื่อมันยังบทันแห้งดีมันก็อาจจะได้น้ำหนักหลายเนาะทุกคน เขาซื้อมาแล้วเขามาขายมันพัฒน,นานได้ขายเพราะว่าเขาเป็นใหม่ที่เขาเสื้อเสื้อไดย์โดนหะนะทุกคนไม่ออยไฟเนาะเสื้อได้โดนแล้วก็เสื้อได้ด์ลดเสื้อได้โดนแหละมันนานเบิด์ตไปนี่เงยเวลาเขามาขายอสส่สมมุติว่าน้องตุ๊กเอามาขายเนาะแต่ว่าคนที่จะซื้อเขาหันมันหน่อยลงหน่อยลงแล้วคนคนเขาเอามาขายเอาจํานวน น้ำหนักมันตอนที่เขามามันไลยได้ป่ะนี่เขามาใหด่โดนๆมันกระแหงเนาะใหม่มันกระแหงแล้วก็เริ่มแห้งขึ้นน้ำหนักมันก็หายไปเกือคขึงเลยได้เพราะตอนนั้นเคยขายเดี๋ยวนี้บริขายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือเอาภาษาแล้วลุงตุก๊ก็อาจจะพ่อได้ขายสินได้แต่ว่าก็อาจจะบปันเดินเนาะเพราะว่าคนเขามักจะสื่อเครื่องตอนที่ราคาถือเก็บใบ ตอนที่ราคาแพงเราคุณจะบุคอยซื้อนะคนลาสินกับบุคอยมีหลายสิ่งอ่าสิ่งที่น้องตุ๊กเฮ็ดคือบุคอยมีลาย,าออย,ม,ลายมีแต่แบบเกา่าแบบเดิมที่แบบสมารถมันมันเป็นทื่นหมุนเวียนอยู่นั่นตลอดนะทุกคนคือน้องตุ๊กซื้อผายซื้อไม้มาไปจ้างคนตําไปจ้างคนทอเนาะทุกคนจ้างคนตํจาจ้างคนทอแล้วก็สวงนียุ้ยซัเหนือคือว่าเขา ซื้อหน่อยลงเพราะว่าคนเจอภัยน้ำท่วมร้ายเนาะก็เขาจะปัญยัดใส่ปัญยัดใจก็ให้เธอสินท้องตุกส่วนนี่ก็เลยโบด้ขายเนาะทุกคนเนาะอืมได้ขายแต่ว่าบางเถือ่ออกพรรษาแล้วก็อาจจะค่ายขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะมีดองมีคอนันเดออาจจะได้ขายขึ้นก็เป็นได้เนาะทุกคน ดน้องตุกก็หวังหวาน้องตุกจะมีรายได้จากช่องทางยูทู e กับฝากทุกคนมึงอ่คลิปบเิึงโฆษณาให้น้องตุกเดถึงว่าคลิปน้องตุกอาจจะโบนัสนเจอรือว่าโบนา เบิ้งกะทักทุกคนเปิดแล้วกะบเบิง้งโฆษณาให้น้องตุ๊กเด้อเพื่อเป็นกําลังเจอแล้วก็เป็นรายได้อีกสองทางหนึง่งให้กับน้องตุก๊กเพื่อจุนเจือครอบครัวเด้อทุกคนบายบายพักทุกคนกดไลค์กด like, แชร์กดติดตามสองสาระ,ะเสมอเด้อบายบายขอลาทุกคนไปก่อนบายบาย